ก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่ได้ออกมามากๆครับรู้สึกว่าหน้าเป๊ะแล้วก็มั่นใจมากๆครับ ชื่อปรัชญาสุรกิจพิบูลครับชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับผม
จะต้องโดนอีกกี่ครั้ง ฟ้าถึงจะพอใจ อีกกี่ครั้ง ถึงจะเจอรักจริงใจเสียทีคน
มาให้หมอช่วยดูแลเรื่องใบหน้าครับกังวลเรื่องแบบพวกกลางร่องร่องแก้มใต้ตาครับมันยุบเยอะไปครับผม วันนี้บิ๊กก็มา follow up ที่ HERTITUDE นะครับที่ได้ไปฉีดฟิลเลอร์มากับคุณหมอนี่คราวนี้ก็สองสัปดาห์แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่ได้ออกมามากๆครับรู้สึกว่าหน้าเป๊ะแล้วก็มั่นใจก็จะชอบตรง jawline ครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันคมชัดแล้วก็แบบเห็นแล้วแบบรู้สึกว่ามันเป๊ะขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับ